จอดแป๊บ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
ขึ้น
ไม่ต้องขึ้น ลงไปรู้ชื่อ
ไม่เอา
ดูพิเศษ
ไม่เอา
ดูไปดู
ไม่เอา
เดี๋ยวเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งมาถูอยู่เอาไงดีวะ
ไม่เอา
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้เอ้ยเฮ้ยผมแค่ขับรถมาดูสถานการณ์เฉยๆอะ
<laughs> บ๊ายบาย ไปละไปเข้ารถไฟลำอื่นดีกว่ารถไฟฟู
ดูสถานการณ์
เฮ้ยนันทอยเข้าไปเปล่าเข้าไปในรถไฟมีวิธีอยู่นะ
เอาไปกู เอาไปกู เอาไปกู
รถไฟกู้ รถไฟกู้รถไฟชนแหละ
รถไฟกู อ้า ไม่ ไม่ แล้วมึงไม่บอกกูไม่บอกกู
ไม่บอกอะไร ไอ้เหี้ยวิ่งอยู่ดิกูสะดุดหน้ารถไฟกิ้งลงไปหารถไฟ
เห็นเต็มสองตาคุณโอ๊ต
รถไฟของฉัน
ไอ้เหี้ยอยู่ดีแบบปุ๊บลงมาเลย เฮ้ยรถไฟคันใหม่ไปละ
ไอ้ของกูของกู
ไปรถไฟไฟฟ้าก็ได้วะ
ไม่เอาของฉัน
ออโต้
แต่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 
อ้าวเชียเหิน
แต่
อะไรวะคุณโอ๊ต
เลยรถไฟ
เอามึงลงน้ำทำไม
ไม่ได้ลงกูเฉียดน้ำ เฉียดน้ำแต่กูยังไม่ขิด ไปเลยลูก ไปเลยลูกเอาเฮือ
เพื่ออะไรวะ โอ้ยแต่แก๊งแต่แก๊งโอ้แต่แก๊งแต่แก๊ง
ไม่นั่นนะช่วยโดนเก้งรูปเย็ดตุด
ทำไมอะ
ทำให้
ทำไม
เหินไปแล้ว
ไม่เอา ไอ้เด็กกี้
เฮ้ยเดี๋ยวลองใช้วิธีนี้ดิ
เด็กกี้
มึงไปดักตรงนู้นก็ได้วะ
ไม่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 
ไม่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  no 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 ไอ้เหี้ยขึ้นไปดิ
no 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 no.
ขึ้นไปดิ
อะไรข้างบนกู
ไอ้มาไซเหี้ย จะซื้อเรือน้ำได้ยืมรถหน่อย งาจะเราอย่าไปยืมรถได้เว้ยเนี่ย
รถไฟของฉัน ไม่ ไม่
นัดไฟประปานหน่อยครับเนี่ยผมคุยกับเพื่อนอยู่นะฮะ
อ๋อ พอเขามีไม่เราก็เลย What the fuck ตัวเหี้ยอะไรวะ
เอาดี
What the fuck What the fuck คนอะคนอย่าอยู่พื้นแต่รถอยู่กับฉัน ก็เหี้ยเลย
โคตรเหี้ยเลย
เอา
ออกไปจากที่นี่
โอ้ทางฟรี
มันเหี้ยมากเลยนะเธอ เป็นอะไรที่เยี่ยมมากครับ มอไซค์ผมนั้น อยู่บนรถไฟ
โอ้เร็วดี
ใจเย็นสิกำลังปั่นจักรยานขึ้นไปอยู่
โอ้โหเกิน
โอ้ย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  ไม่ไม่ตกแล้ว
อืม โอ้ย
ไอ้คุณโน้ตรถสวยดีนี่
ไปไหนเนี่ยกูไปไหน
แล้วอยู่ไหนวะ
โอ้ย โอ้ย
เอ้า ไปทำไมเลย
โอ้โอ้
ว้า
โอ้เร็วเร็วเร็วโอ้แล้วไปเราเดี๋ยวไป
โอ้เด็กแบบโอ้ double
โอ้
โอ้ดีเลยมอไซค์อะไรเนี่ย
โอ้ย
โอ้ขึ้นเร็วเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นไม่ได้
ขึ้น โอเคทาเสร็จเรียบร้อยแล้วทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะขึ้นไม่ได้ขนาดนี้ทาเสร็จเรียบร้อยก็ได้มา
รถกูบดเลย ไหวไหวไหวหิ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 ว
เสียงอะไรมันสะทกสะท้านวะอะไรมันสะทกสะท้านวะ
เด็กแว้นไง
อุ้ย
มีคนจะลากกูไปแดกแต่กูทัน
สรุปจะขึ้นหรือขึ้นเนี่ย
อ๋อรถช็อต ใครบอกมาผมเบาๆ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ สภาพกูว่าเราจะวนครบรอบเมืองพอดี
<laughs>
ไอ้เหี้ยเล่นล้มท้องไง
เย้
ตัวจะมีพยายามเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไป หันไปทางไหนเนี่ย หิน
โอ้สู้ชีวิต
จะมอเตอร์ไซค์ไปด้วย
โอ้ผู้สู้ชีวิต
ไม่กูไม่ได้สู้ชีวิตชีวิตมาสู้กู
อะไรวะนั่น
เกือบโดนหัวคนนะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
What the fuck
เด็กแว้นทางตรง หิน ไอ้รถไฟกี่เห็น เกือบแดกตูดกูแล้ว นี่เหลืองขี้เหลืองขี้
อะไร
รอบนี้น่าจะได้มั้ย
ไม่ได้เชื่อผม
โอ้ ไม่ใช่ไปสิเข้า อ๋อรถชน
รถชน
อ้าววิ่งไม่ออก เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้เร็วๆดิ
รอบนึงกำลังสู้ชีวิตอยู่
สู้ชีวิต
เออกูตายคาที่
ตาย ตาย
รถมอเตอร์ไซค์อยู่บนรถไฟกูตายคาที่
โอ๊ตโอ๊ต
แล้วจอดมอไซค์เป๊ะเลยนะ
แบบเป๊ะจัดเลยเฮ้ย
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตผู้กำลังสู้ชีวิต
ข้างหน้า กูเลยอีกแล้ว
เพิ่มความระทึกหน่อย เพิ่มความระทึกหน่อย
จริงกูทำเชี่ยอะไร จริงกูทำเชี่ยอะไรไป เออ ผู้สู้ชีวิตยิงทำเชี่ยอะไรกับรถมอเตอร์ไซค์กู เดี๋ยวไม่มีเหินใจเย็น
เพิ่มความระทึก โอ๊ตผู้สู้ชีวิต
เฮ้ย
อุ้ย มอเตอร์ไซค์กู แล้วกูจะวิ่งยังไงต่อไอ้เหี้ย
มาเร็วมาเร็ว
ไม่กูมีของสำรองกูมีของสำรอง
อย่ายอมแพ้ เขียน
คำถามคือเรียกกูจะเรียกไงวะไอ้เหี้ย
เขียนเขียน
อันเดียว
เร็วดิ
กำลังไปอยู่ ไม่ใช่คลิปแล้ว เยี่ยมกูได้คลิปลงแล้วเหี้ย
Morse Mutual.
เร็วดิ
กับเชี่ยอะไร โอ้ <laughs> จอดหน้ากูเลย
ไอ้โอ๊
<laughs> อ้าวสู้ชีวิตไปกู
แล้วกูทำยี่ แล้วกูทำเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
<laughs> สวัสดีนักสู้ชีวิต โอ้ยชิดโดนเบียดเสา
กูทำเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
<laughs> มีคนยิงอัดวะ
ไอ้กูทำมึงบอกกูทีกูทำเหี้ยอะไร
มึงทำเชี่ยอะไรอยู่
ไหนไหนไหนก็ไหนแล้วขอแก้โซดาด้วยคน
ฮะเฮ้ย
ช่วยด้วย
<laughs>
โอ้ my god
โอ้มีคนได้ตุยโอ้
โอ
้